มากินตามอิโมจิกัน อย่างแรกโบเหรอ โบ โบเหรอ มันไม่ได้หากัน <gasps> เฮ้ย หลังผมผู้หญิงนะใช่ปะ พี่ผู้หญิงนะใช่ไหมอะ <gasps> เจอแล้ว โบ <gasps> เฮ้ย นี่ ได้มาแล้วโบ อย่างที่สอง อะไรอะ มะนาวเหรอ มะนาวแถวบ้านพี่ไม่มีอะ มีแต่บ้านเนี้ย บ้านร้างอะทุกคน พี่ต้องเข้าไปเอาจริงเหรอ จะมีอะไรออกมาไหมเนี่ย เนี่ย ไม่ มะนาวอะ มันไม่มีใครออกมาใช่ไหมอะ ไม่มีเนาะ ไม่มีเนาะ ได้มาแล้วมะนาว มันเปรี้ยวอะ อย่างสุดท้าย อะไรอะ ดินสอเหรอ ดินสอเหรอ ก็ต้องอยู่บนหลังคาดิ หลังคาหลังไหนดีอะ หลังนี้ หรือหลังนี้ดีอะ เอาหลังนี้แล้วกัน ใกล้ดี อึบ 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 อะ อึบ เผื่อดินสอ มีไหมอะ เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้วดินสอ เจอแล้ว เจอแล้ว ได้มาแล้ว ดินสอ เรามากินกัน เลย